น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์นมัสการหมู่สงฆ์ทุกรูปครับ อาเจริญธรรมญาติโยมทุกๆคน พระเจ้าตรัสสอนเรื่องของโอวาทปาติโมกข์ เป็นเรื่องของ สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ หลายคนฟังแล้ว ก็เข้าใจว่า เรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ย ไม่ทำอยู่แล้ว ทำกุศลให้ถึงพร้อม ก็ตั้งใจก็จะพยายามทำกุศลให้ มากขึ้นให้เพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องของการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วนั้น เนี่ยเป็นเรื่องที่ ถ้าคนเข้าใจธรรมดาทั่วๆไปก็บอกว่า ก็ทำใจสบายๆ ทำใจ ไม่โกรธไม่เกลียด หรือว่า เป็นจิตใจที่มันไม่เร่าร้อน มันก็เป็นจิตบริสุทธิ์ได้แล้ว ใช่หรือเปล่า แต่ในการที่ ฟังสั้นๆแต่ความหมายนั้น ดูเหมือนกับลึกซึ้งนะไม่น้อยเลย และที่ความลึกซึ้งที่ความทำจิตของบริสุทธิ์เนี่ย เราได้มาฟังจาก สัตบุรุษผู้ที่ตั้งอยู่ในฐานะครู วันนี้เรามี ผู้ที่อยู่ในฐานะครูเป็นสัตบุรุษ ที่มา ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้อย่าง ชัดตรงมาก วันนี้ก็คิดว่า ผู้ที่ได้ฟัง ตั้งแต่เริ่มงานพุทธาภิเษก แล้วท่านก็จะนำเรื่องของ จรณะสิบห้าวิชาแปด ซึ่งเป็นต้นนะเป็นเป็นหลักปฏิบัติที่จะนำไปสู่ ความหลุดพ้นหรือว่าไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง นั้นก็คิดว่า ถ้าเราเข้าใจ ในการปฏิบัติจริงๆแล้ว จรณะสิบห้าก็มีทั้งอปนกธรรมสาม สัทธรรมเจ็ดและฌานสี่ ส่วนวิชาแปดนั้น นะแต่ละคนแต่ละคนก็คงนะติดตามแล้วกันเนาะ เพราะครูจะมาอธิบายในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยคงไม่ได้แต่ที่สุดแล้วอาตมาบอกว่า พ่อครูมา นำปัญญามาสู่ ผู้คน นะที่พร้อมที่ที่มีปัญญา อาตมาขอสรุปว่าสุดท้ายจริงๆแล้ว มีพุทธสองแบบ นะแบบหนึ่งเป็นพุทธที่ สอนให้ภาคเพียรในการที่ จะสงบกาย สงบกายก็คือหยุดนิ่ง ไม่ไหวติงนะแล้วก็บอกว่าการสงบกายจะทำให้เกิดความสงบใจที่ตามมา ส่วน มีพุทธ ที่ต่างออกมา ก็คือสอนเรื่องของการ ในการที่จะทำจิตใจของตนให้สงบจากกิเลส ด้วยการจากกิเลสที่หยาบกลางละเอียด และเมื่อกิเลสนั้นจางคลายลงไป กายก็จะสงบขึ้นมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปตามลำดับ และอาตมาก็มั่นใจว่าการที่จะ สงบ ทั้งกายใจนั้นก็คือต้องปฏิบัติ ด้วยการเข้าไปหาต้นเหตุก็คือระงับกิเลสที่มีทั้งโลภะโทสะโมหะ หยาบกลางละเอียดเข้าไปให้ได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จากนั้น นาก็จะเกิดความสงบทั้งกายและใจ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามไปด้วยกันอ่ะเจริญธรรมนะ
กราบพระพ่อท่าน สมัจจนแจ้งอัสสกจาโล งานพุทธาภิเษกปีนี้ ปีปีที่สี่สิบหกแล้ว ก็มาเกือบทุกครั้งที่มีงานพุทธาตั้งแต่เป็นฆราวาส สี่สิบสามปีที่รู้จักชาวโศกรู้สึกรู้สึกจะขาดไปหนึ่งปีเท่านั้นเอง เอิ่ม รู้สึกจะมีความเชื่อแล้วความศรัทธาว่าเส้นทางนี้ถูก เราพยายามพาตัวมา แล้วพยายามภาคเพียรบากบั่นทำมาจนได้ ทิ้งบ้านช่องเรือนชามาได้นี่ก็เพราะว่าพ่อสร้างหมู่กลุ่มไม่ให้เราได้เกาะได้ที่ยึดเหนี่ยว ได้อาศัย สุดท้ายแล้วก็ สุดท้ายต้องสร้างความศรัทธา ให้สูงให้แข็งแรงให้มั่นคง พอสร้างศรัทธาแล้วทิศทางถูกแล้ว จะต้องมีความยินดีด้วย ถ้าไม่มีความยินดี ไม่ถึงรอบมันจะไม่มีแรงเดินต่อสุดท้ายชาวโศกเราเนี่ยมาถูกทางแล้วเข้าทิศทางมาถูกแล้วจะต้องไปต่อ เท่าที่เรามีแรงมีปัญญาสุดท้ายจริงๆว่ากิเลสก็จริงนะ มันเป็นเรื่องจริงของชีวิต ที่มันจะเหนี่ยวรั้งเข้าไว้ไม่ให้เราบากบั่นต่อไม่ให้เราสู้ต่อสุดท้ายจะทำยังไงจะล้างตัวเนี้ยไม่มีอื่นศรัทธาต้องสร้างความยินดีก็ต้องสร้างให้ถึงทิศทางก็ต้องถูกปลายทางเราคือไปไม่มีอะไรสุดท้าย ถ้าพูดแบบนี้คนข้างนอกอาจจะไม่มีแรงนะแต่ทีนี้ถ้าเรามีความศรัทธามีความยินดีเราจะมีแรง แล้วถ้าเราลดอัตตามนะลดกิเลสลงมาได้บ้างเนี่ยมันจะยินดีแล้วมันจะสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วมันจะมีจิตวิญญาณที่ดีและจะแข็งแรงขึ้นมาแล้วจะต้องสร้าง ตัวนี้เราต้องสร้างเราต้องบากต้องบากบั่นภาคเพียร สุดท้ายแล้วเนี่ยกิเลสเราไม่ลดเราไม่มีแรงไปต่อ สุดท้ายเราต้องลดกิเลสให้ลง อัตตามนะต้องลดลงต้องหัดยอมให้กับพันเตให้กับหมู่กลุ่มถ้าเราศรัทธาพันเตพอหมู่กลุ่มพอพ่อท่านพอเราจะมีฤทธิ์แรงเดินต่อสุดท้ายเราไม่มีอื่นเราไม่แข็งแรงพอเราเป็นอริยบุคคลเนี่ยเราไม่มีบารมีมากมายเราต้องใช้ตรงนี้ให้ให้มากแล้วก็ให้แข็งแรง สุดท้ายเราก็ต้องภาคเพียรต่อด้วย ยังไงก็แล้วแต่ต้องยอมให้กับหมู่กลุ่มของเราแล้วเต็มใจยินดีก่อนแล้วเราจะค่อยได้อาศัยสุดท้ายเรามาถูกทางที่โชคดีดีมากๆที่เราเป็นชาวโศกเนี่ยเราจะทำได้จริงลดละกิเลสได้จริงแล้วเราจะพ้นทุกข์ได้จริงสุดท้ายเราก็มาเรียนรู้สุขรู้ทุกข์ตรงนี้จริงๆสุขทุกข์นี่มันตัวเดียวกันมันแสดงคนละหน้าถ้าเรารู้ชัดเจนเนี่ยเราพยายามอย่าติดสุขได้ไหมอะถ้าติดสุขแล้วเนี่ยทุกข์มันก็ตามมาถ้าเราไม่ตั้งความหวังทุกข์ไม่ตามมาพูดง่ายแต่มันทำยากนะพอผ่านออกมาได้แล้วกามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงโยมก็ต้องทำต้องลดอาตมาก็ฝึกอยู่นะรูปรสกลิ่นเสียงก็ติดไม่ใช่ไม่ติดใหม่ๆไม่คิดว่าไม่รู้แต่พอเลิกหยาบๆไปได้เนี่ยบ้านช่องเรือนชาติสมบัติพอได้อาศัยเนี่ยมันจะมาติดรูปรสกลิ่นเสียงติดกามคุณห้าติดความสบายสุดท้ายก็ต้องบอกตัวเอง ว่ามันมันไม่จริงไม่โกหกรู้อยู่ปัญญารู้อยู่แต่อินทรีย์พละไม่ปลอม อินทรีย์พละไม่พอไปต่อไม่ไหวนะโยมโยมต้องพยายามตรงเนี้ย ของใครก็ของใครแหละมันไม่เลือกหน้าหรอกนะว่าจะเป็นนักบวชหรือเป็นญาติโยมสุดท้ายเราเนี่ยเป็นหนึ่งในโชคดีที่มารู้จักตรงนี้ งานพุทธาแต่ละครั้งก็ได้มาฝึกปรือกันเป็นเรื่องจริงๆและจริงๆนักบวชทำอยู่แล้วปกติแต่ทำยังไงจะต้องลุกเดินต่อหรือแม้แม้แต่ญาติโยมที่ทำเก่าๆก็เหมือนกันต้องลุกเดินต่อไปให้สุดทางให้ถึงปลายทางที่พ่อแนะนำถ้าเราไปไม่ถึงเราไม่มีแรงไปต่อเราก็ไม่เดินต่อมันก็ไม่มีแรงแล้วมันจะช่วยคนอื่นไม่ได้ ถ้าเราตัวเราช่วยเองไม่ได้จะช่วยคนอื่นได้ยังไงสุดท้ายต้องทำที่ตัวเราก่อนทำนาเราก่อนทำนาเราดีแล้วจิตปัญญาเราดีแล้วเราเกิดความเห็นเห็นอกเห็นใจคนอื่นขึ้นมาถึงจะเห็นงั้นเราไม่เห็น แล้วก็ตัวเราก็หนักแล้วจะช่วยคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมสุดท้ายโยมก็ไม่มีอื่นหรอกโยมก็ถือศีลให้เคร่ง ลดละให้ได้จริง แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอ เกรงกลัวต่อบาปให้มากขึ้น แล้วก็ต้องยอมอ่ะสุดท้ายสิ่งอื่นไม่ไม่มีปัญหาต้องยอมต้องสุดท้ายต้องให้หมู่กลุ่มศรัทธาหมู่กลุ่มให้มากแล้วต้องยอมให้อ่ะสาธุนะโยมนะสาธุ ชนะจนแจ้ง